สวัสดีครับพี่น้องพวกบช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
ตกเข้าไปนั่น
เมื่อกี้นะพี่น้องเนาะหลังจากสัมภาษณ์ลูกน้องเพิ่นนะครับเนาะบัดนี้มาเจอเฒ่าแก่เพิ่นแล้วครับ ผู้เพิ่นเป็น
หัวมัน
คนตะโปใหญ่นะพี่น้อง
หัวมันถือกันถือเล็กนะมันก็เลย
อัน FC ตัวยงเลยครับบัดนี้เมื่อกี้ผมแอบได้ยินนั่น
เออเงี้ยเขา
ลูกน้องเพิ่นครับนินทาผมพี่น้อง
เงี้ยบอก
นินทาบ่าวตุ้ย
เงี้ยเขา
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่านั่นนี่โอ้ยอิหยังอันไทยแทนนั่นนั่นสี่ทุ่มห้าทุ่มนั่นจังได้เบิ่งว่าสิอยากเบิ่งมันบ่มีไลฟ์สดปานนั้น เพิ่นว่าเป็นหยังคือถ่ายได้ทั้งหลังแล้วอันผม เพิ่นบ่ฮู้ครับว่าผมรับคำสั่งบอสนะแล้วเพิ่นบ่ทัก ผม เพิ่นบ่แม่นตัวยงกันปานใดครับผู้ตัวยงนี่ครับ เดี๋ยวผมสิไปแอบถามเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
มันเขาเลย ไปอยู่เนาะเออนี่นี่
เพิ่นกำลังเอ็ดอยู่ครับพี่น้อง
แท่งใส่ มีแท่งแท่งแท่งมันเงี้ยน อืมแท่งเออแท่ง
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้
เงี้ยนเขาแล้วเดี๋ยวมันจะถอดเด้อ
หนักเลยครับ
เขาอยู่
หัวมันจิ้มเขานะ ถอยออกมา
สวัสดีครับเฒ่าแก่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนี่ผู้ตัวผู้ตัวยงเลยนะครับนี่ อดีตตัวยงเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อัน
กำลังช่วยบ่าวตุ้ยครับ
เอาอันผู้ผู้หนึ่งผู้ลังคนคือเว้าพื้นเขาอยู่ไหม เพิ่นว่าจังได
เออว่าที่เราเอา
เจ้ารู้จักข่อยบ่ ว่านี่เคยได้ยินแต่ชื่อสิได้ยินแต่เสียงมันบ่
โอ้ยได้ยินแต่ชื่อ
มาเจอ มาเจอตัวจริงแล้ววันนี้
นี่แหละนี่แหละตัวจริง
เมื่อคืนนี่ก็เบิ่งอันนั้นซ่องบ่าวตุ้ยเว้าพื้นอยู่หันว่า
อ่ะ จะเว้าพื้นว่าจังได บ่ให้ฟังจังหน่อยดู
ปล่อย
ว่าอันนั้น
ปล่อยปล่อย
ถ่ายก็ถ่ายแต่อยู่ไกลๆพุ่น
เออ
อันเห็นแต่คนเบิ่งหลายๆ
เออ
อยู่ไกลๆเวทีอยากเบิ่งหน้าเวทีก็
เออ
เห็นแต่อยู่ไกลๆพุ่น
อืม
บ่ไปไกลๆเวทีให้จักเทื่อว่าซั่น
เออเว้าพื้นบ่าวตุ้ยเนี่ย
เว้าพื้นบ่าวตุ้ย
มาเจอจริงตัวจริงเลยวันนี้
เออ เจ้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเจ้าเว้ากับบ่าวตุ้ยอยู่
บ่ฮู้ว่าเว้าเว้ากับบ่าวตุ้ยกับกับเจ้าของช่อง
อ้าวพี่น้อง
เจอโจทย์
นี่แหละคลิปคลิปนั่นที่ข่อยที่นั่งคุยกับเจ้าคือข่อยบ่าวตุ้ยแล้วนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งช่องบ่าวตุ้ยแต่ว่าหังบ่ฮู้เจ้าของเป็นผู้ใด้
โอ ยตายแล้วเราเฒ่าแก่แล้วคือหัวแต่เรารู้จักข่อยได้
บัดเรามามันเว้าพื้นเราอยู่ทางหลังเรา
<laughs>
เว้าพื้นว่าอัน บัดสามสี่ทุ่มหมุนบ่าวตุ้ยจังค่อยมาถ่ายไลฟ์สดให้เบิ่ง
เอ อเอาผมสิอธิบาย
ว่าอยากอยากเบิ่งหน้า
ผมสิอธิบายฟังเด้อให้
เออ
คือผมน่ะ ทำตามคำสั่งบอสโจเนาะบอสโจคือหัวหน้าวงเจ้าของวง
เออครับ ครับ
ทำตามทุกอย่างคือต้องเอ็ดประมาณนี้ครับเนาะ
ครับ
ที่จริงผมแม่นว่าผมอยากที่จริงผมผมอยากไทยสุดเจ้าไปจำหมอลำเลยให้เบิ่งหน้าจำหน้าหมอลำเลยนะแม่นบ่เฒ่าแก่
ครับครับครับ
คำว่าไทยหลาผมอยากไทยนั่นนี่เลยไกลๆนี่เลยนะ
ครับ
แต่หากผมต้องทำตามคำสั่งเพิ่น
อันนั้นพากัน
อืม
พากันมาเปิดเบิ่ง
เออ
เปิดเบิ่งอันนั้นตั้งแต่หัวแรงนี่
ครับ
ว่าสิเบิ่งเพิ่นเปิดหน้าเวที
ครับ
ก็บ่มีผู้ไทย
ครับ
อันบ่พอมีผู้ไทยหน้าเวทีก็พอแต่เพิ่นแต่งหน้ากันอยู่
ครับ ครับผมถ่ายตอนนั้นนะครับ
บัดนี้เบิ่งของบ่ตุ้ยบ่ตุ้ยก็อยู่ไกลๆ
ไกลๆพุ่นทั้งหลังมิกพุ่น
อยู่ทางหลัง
ห่างๆพุ่น
ทางหลังคนเบิ่งพี่
อยากเบิ่งใกล้ๆ
บัดนี้
อืม
แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งตั้งแต่หัวแรงก็บ่มีผู้ไล่สดเนาะ
บ่นะบางอย่างบ่ได้เว้านั่นนี่นะก็สองคนเว้าพื้นก็
ก็จนว่า
<laughs> บางอย่างเว้านักกันนี่นะบ่ <laughs> เนาะ
สามสี่ทุ่มยังค่อยมาเปิดอีกเทื่อนึงยังค่อยพออะไร
อัน อันนั้นอันนั้นเราเราเรายังมาท่านจักกันบ่เดี๋ยวฟังอย่าเพิ่งบอกเรา
อย่างอย่างอย่างเราว่าหูว่าเว้าปืนเว้าตุ้ยอยู่
เออ เราเราซื้อหยังนะ
ลุงตุ่ม
พอต้ม
ต่อเตานำกัน
พอต้มจะสิสร้างความหยังหาวันบ่าวตุ้ยบ่มานี่มานี่มานี่
ลุงตุ่ม
ข่อยสิไปเว้าให้ข่อยสิไปให้เราให้แป๊บนึงพอตุ้ม
เออ
เจ้าสิสร้างความหยังหาบ่าวตุ้ยบ่ว่าผู้ว่าไทยอันไกลๆนะมัน
นี่ว่า
ข่อยสิไปสร้างข่อยสิไปบอกให้
อันมือขึ้นนะเบิ่งส่อง
เออว่าว่า
เบิ่งส่องบ่ตุ้ย
เสนอที่ละเสนอไป
เออ เสนอมาข่อยสิไปบอกให้
เออเสนอไป
อันว่าบ่บ่ตุ้ยไทยไกลโพดบ่ข่อยสิไปบอกบ่ตุ้ยให้
อันนั้นบอกกันมาหันนะ
แม่นบ่ ที่เว้าไปบางอย่างแม่นบ่ผมได้ยินนำอยู่เด้ว่าไทยไกลแม่นบ่
ลงมาสามสี่ทุ่มยังคอยเห็นส่องบ่ตุ้ยเป็นถ่ายทอด
แม่นบ่ ผมบ่ผมสิไปบอกครับผมผมสิไปบอกเล่าให้บ่ตุ้ยนั่นข่อยเป็นเสี่ยวกันกับเล่าอยู่ข่อยสนิทกับเล่าอยู่
ช่องบ่าวตุ้ยอะไร
ครับโอเคเนาะประมาณว่าไทยกับไทยใกล้ๆแน่นอนจะเบิ่งหมอลำใกล้ๆแม่นบ่ครับทั้งหน้าแม่นบ่แม่นบ่เว้าแล้วครับบ่เป็นหยังเราบ่ให้ดอก
แมนอยู่แมน
เดี๋ยวผมสิบอกเราให้เด้อเนาะเนาะเอาเจ้าเจ้าคือหัวควันคักแท้บาดนี้เฒ่าแก่คือหัวคักเดี๋ยวผมสิบอกเราให้เด้อ
เออว่าเพื่อนอยู่ทางหลัง
นี่ข่อยสิประกอบซับหัวเราให้เลยเบาตุ้ยเนี่ยเออโอ้ตาย
ว่าเพื่อนอยู่ทางหลังบัดแท้ๆเจ้าของช่องเพิ่นนั่งเปิด
เจ้าของช่อง
<laughs>
เราก็บอกอยู่หันว่าอยู่น้ำบ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าเป็นบ่ตุ้ย
เออเราก็บอกอยู่เราก็บอกตุ้ยว่าตุ้ยเราก็บอกอยู่
บ่ได้ฟัง
เราก็บอกว่าผม
บัดนี้เจ้าเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะเจ้าเข้าใจเนาะผมต้องทายตามเจ้านายเพิ่นสั่งนะครับ
บัดมาเปิดอีกรอบหนึง สามสี่ทุ่มยังค่อย
<laughs> เฒ่าแก่ก็หัวอย่างเดียวแม่เฒ่าแก่หัวอย่างเดียวเรายกมืออย่างเดียว
โดนอำโดนอำ
<laughs>
โดนอำแล้ว
มาเปิดอีกรอบ
เอฟซีโดนอำ
สามสี่ทุ่มยังค่อยเห็นเพิ่นไลฟ์สดออกมา
พี่น้องครับ ข่อยมีแต่ เอฟ ซี อำข่อยข่อยอำ เอฟ ซี ครับบัดนี้
มีแต่ส่องบ่ตุ้ยผู้เดียวถ่ายกับถ่ายอยู่ที่ทางหลัง อยากเบิ่งหน้าที่
<laughs> โอ้ยตายแล้วพี่น้องข่อยโอ้ยเนาะคักๆดีได้ข่อยสิได้เอาเป็นคออันอันนั้นโน่นนี่นั่นนะสิได้บอกว่าบอสโน่นนี่นั่นผมก็สิเสนอเล่าเนี่ย
ปรับปรุงแก้ไขได้ไหมดิ
ครับอันคำนั้นนี่บ่มีปัญหาครับมันเป็นตาแพงได้เป็นตาฮักได้อันเว้านั่นนี่มันบ่มีปัญหานะครับ
บัด
อีหลี
บัดเอา
บ่ได้เว่าด้วยความเกลียดได้ไหมดิ
เออแม่น
บัดเอาบัดมาฮอดแล้วบัดว่าแน่บ่ตุ้ยอยู่นี่
<laughs>
บ่ตุ้ยบ่ตุ้ยบ่แห้ง
เฒ่าแก่เราจักเบิดเด้เราจักเบิดเลยไผเด้ข่อยก็นั่งข่อยนั่งฟังข่อยนั่งหัวอยู่อ้าวมา นี่แหละครับพี่น้องคือว่าอัน อันลูกอันทีมงานว่าคือว่าเจ้าสั่งเอ็ดปานนั้นว่าจะมาอันสั่งผู้ใดวาดให้
อ่า
ผู้ใดบอกแหน่จักหน่อยแหน่
อยู่ในปังกูนี่มันมีลานปิ่นอยู่
เป็นว่าของแท้เลย เจ้าเจ้าจะเสียไว้ให้มอบให้เพิ่นบ่
เออ กะ
ถ้ามีโอกาสจังหวัดดีๆ
แม่นแม่นแม่นกะ
มีอยู่มีแต่มาอีกอยู่
อยาก เออ
บ้านนั้น
เอาให้ เปิดเปิดให้บ่าวตุ้ยเบิ่งซื่อๆเบิ่ง
เออเออ
ขอเบิ่งจักหน่อยเด้อ
ก่อนเนี่ย
ได้ได้ได้
ซองแรกเด้อนี่เพราะว่ามันเป็นจังหวะแบบคือคล้ายๆเพิ่นขีดมาให้มา
เออ
ตุ้ยก็
ฮู้จักกับเจ้านะ
แม่นดิแม่นอีหลีเลยเนาะ
เนาะ
ผมงึดคือกันนี่
เจ้าก็นั่งฟังนั่งเบิ่งอยู่เนาะน่ะมาจังไปเห็นข่อยเอ้าอีแหล่ตัวนี้
แม่นนี่ บ่ตุ้ยผมตามตลอดเล่าเบิ่งอันอีวาสนาเรามาส่งอีวาสนาอิหยัง้
ศาสตร์ โอ เนาะ
เบิดเบิดไปทุก
เจ้าเบิ่งได้ข่อยเลี้ยงน้องวาดบ่
เออเออ
เออ
เลี้ยงวัวนั่น
เออ
คนบ่เคยเลี้ยงเนาะ
เอิ้นเอิ้นอีวาสนาบ้านนอกก็โพด
ก็บ่เป็นหยังตายแล้วบัดนี้ เรามาเรามาเอาแล้วว่ะมามาเอาเอาอีแหล่มาแต่สมปอกเอาบาตุ้ยแต่เอาแอดมินมาสั่งครบเซตเลยเจ้าบัดนี้
ไปยำไปยำเดี๋ยวไล่ลง
อ่านี่ครับพี่น้อง
ให้เราแบบนี้
เออ
พอตัวข่อยสิสร้างบาตุ้ยให้เด้อข่อยสิบอกบาตุ้ย ข่อยสิบอกให้เด้อ
ผมนี่ล่ะเว้าเว้าตอนลุ
เออบ่เป็นหยังครับ
ลุงตุ่มน่ะบ่ค่อย
จะไปจะพยายามเลยบัดนี้
ลุงตุ่มบ่บ่ค่อยเว้า
เราหูบ่ว่าแล้วเราหูแล้วว่าเป็นข่อยเนาะ
แต่เราน่ะอาจสิฮู้ก่อนผมอีก
ข่อยบอกแล้วว่าบาตุ้ยนั่นนี่มา
ผมน่ะบ่ฮู้เรื่องดอก
ครับ อาเจ้าไปย้ำให้เพิ่นบัดนี้
เป็นคนซื่อเบิ่งไปตามพื้นดี
โอ้เจ้าสั่งเป็นปิ้นภาพเลยบ่
ครับยังยังบ่ได้สั่งพิมพ์แต่ว่าผมไอ้ส่งไลน์ส่งหยังไปเล่านะเราว่า อ่าประมาณประมาณสามร้อย สามร้อย
บ่เป็นหยังเท่าใดก็สร้าง
แล้ว แล้วผมไปถามกรอบกรอบประมาณสี่ร้อย
เอาง่ายๆคือถ้าผมมีโอกาสผมสิแวะมาหาเจ้ามาเบิ่ง
ได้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 
เนาะผมผ่านดูอยู่เพราะว่า ศรีสะเกษลอยกับงานเนาะ
ครับ
มันต้องเจอกันแหละ
แมน
เจ้าไปหาบ่าวตุ้ยเด้อบ่าวตุ้ยบ่องแน่
โอ้ผมผมเสืออยู่ผมเสืออยู่
บ่ตุ้ย บ่ตุ้ยบ่องบ่หยังเนาะ
เห็นเล่นกับคนนะเล่นกับคนเล่นกับพี่กับน้องเล่นกับเอฟ
บ่บ่บ่มีหยัง ครับ
ซี จังซี่นะ
แล้วเอ็ดจริงนะ
อ่า
บอกจริงทำจริงนะเอ็ดจริง
แม่นแม่นแม่น เห็นอยู่
อืม
เบิ่งแต่บ้านไปบ้านไอ้น้องปายน่ะ ไปเห็นแต่เล่นกับพี่กับน้องปกติเออเป็นกันเองเบิดทุกคนอยู่ครับ
ครับ เรียนครับเรียน ปกติบ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังครับ กับทุกคนครับบ่แม่นแตาปลายบ่แม่นแตาแหล่
เออ แม่นแม่นแม่น
เรียนเบิดครับ
แม่น
นี่ครับพี่น้อง <laughs> ข่อยเห็นเจ้าแล้วข่อยอยากหัวแม่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาความแพงพี่น้องเอ้ย
ของจริง เอฟ ซี ตัวจริง
ครับ เล่าของแท้ตัว นี่ครับพี่น้อง
อ่าย่ำย่ำ
อันนี้ร้านนี่มันอยู่มันอยู่มันอยู่บ้านนะครับนี่
บ้านป้าบาก
ซื้อซื้อบ้านนะบ่ซื้อร้าน
บ้านป้าบากร้านนี้ร้านผมตั้งไว้อยู่ในทะเบียนการค้านะมันทองเงินการยาง
อันนี้ อืม
แต่ว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นสามแยกปลาบาก
ไอ้สามแยก
โอ้
สามแยกมันป้าบาก
โอ้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยเฮานี่ ผู้ใดผ่านมาทางนี้เธอได้
ย่ำย่ำ
ต้องหนักก็มาใส่บริการกับเพิ่นเลยเนาะก็จะฮู้เล่นร้านสามแยกกัน
บ้านป้าบาก
บัดปลาบากเนาะ
ครับ
เอฟ ซี สาวน้อยเฮาเพิ่นก็หลายอยู่ดอก
เขาปังกูนี่แหละที่เขาปังกูนี่
ครับสิเข้าปางกูเด้อพี่น้องเด้อถ้าผ่านมากันนี่ครับ มาสนับสนุนกันตัว FC สาวน้อยเฮาทีมงานกับสมว่าบ้านเดียวกันครับพี่น้องเอาโอ้บ่ได้เลยพี่น้องผมต้องนั่นนี่นะครับเข้าท่าแล้วครับพี่น้องได้รู้ตัวนี่ครับพี่น้อง FC ตัวยงเลยครับเฒ่าแก่เพิ่นเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้ายังพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมตอนนี้มาให้กำลังใจรถของมันครับทีมงานครับน้องว่าสิเป็นจังไดอ่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้ายังพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
บ่ตุ้ยบ่ตุ้ยนั่งหันหลังให้อยู่เว้าพื้นเฉยเลย
นะครับ <laughs>
บ่ฮู้เรื่องเลยวะ
เราก็บอกช่องบ่าวตุ้ยอยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้องเอ้า
บ่ได้ฟังตัวจักผู้ใดมาเสวนานำเดียว
นี่ครับพี่น้อง ห้าในคลิปนี้ไม่ต้องคิดอย่างไรนะพี่น้องเด้อเพิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วกลับไปเจอกันอยู่ตาลสูงครับวันนี้อุบลครับบ่าวตุ้ยสีเขาหองานจังม่วงพี่น้องมาลุ้นกันเอาครับเพื่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ